คลิปกำลังภายในสุดฮาครับ โอ้โห จะฮายังไงต้องดูครับนี่ครับ โอ้โห ใช้พลังจิตสังหารครับ อือหือใช้แค่นิ้วสะกดครับ อืมตวัดกำลังภายในครับ เราดูครับ โอ้โห ลูกศิษย์ไม่สามารถก็จุดก่อต่อกรได้ครับ โอ้โห ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ แล้วดูครับ อือหือตั้งคุ้มกันเรียงตัวครับ โอ้โห บรูซลีก็ยังสู้ไม่ได้จังหวะนี้ครับ เหมือนใช้ดัชนีจิตสังหารครับ แล้วมาดูครับนี่ครับ มีคนไปท้าสู้แกแบบจริง ๆ ครับ ดูว่าแกจะสู้ยังไงครับผมจังหวะนี้ครับ มาครับ เอาแล้วฮะนี่เจ้าของศิลปะการต่อสู้นะฮะใช้จิตสังหารนะครับ ดัชนีพิฆาตครับ แล้วมาดูครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับ มาดูว่าเวลาสู้จริงจะเป็นยังไงครับ คู่ต่อสู้เดินเข้าหาครับ จะใช้พลังดัชนีพิฆาตครับ อืมตบไปไม่โดนครับแหมเปลี่ยนมาเป็นฝ่ามือซะงั้นครับเวียดไปไม่โดนครับ เอาคู่ต่อสู้เข้ามายิงหมัดซ้ายครับ โอ้โห ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ เอาละครับ ยังไงครับไหนล่ะครับ อืมโอ้โหยังไงครับ โอ้จมูก จมูกเลือดกำเดาออกเลยครับ เอาแล้วเป็นยังไงทำไมทำไมวิชาดัชนีพิฆาตถึงใช้ไม่ได้ผลครับ โอ้โหเอาใหม่ครับ เผื่อว่าแกแกยังไม่ได้เดินลมปราณครับ มาครับจังหวะนี้ครับเข็บเข้าหาครับ เข้ามาจับหมัดซ้ายจ้วงซ้ายจ้วงเข้าไปครับ โอ้โหอาจารย์โดนเตะใส่หน้า เตะใส่หน้าครับ ลงไปตั้งคุมเรียบร้อยครับร้อยครับร้อยครับ จังหวะนี้แหม่ร้อยแรงแกงไตปลาครับ อ่าเรามาดูอันนี้ครับ โอ้วิชานี้ครับ โอ้โหอืมเหมือนใช้พลังกระแสจิตครับ ของสำนัก Yellow Bamboo นะครับ yellow bamboo dot com ครับ แล้วดูครับ อืมอืมมันเป็นไปได้ยังไงครับ คุณผู้ชมครับ มันเป็นไปได้พันพรือครับ เอามาดูของจริงครับ โอ้เจอจับเข้าใส่แล้วก็แม่ล็อกไว้เรียบร้อยครับ submission ครับ จบเลยครับอ๋อแล้วมาดูนะอีกคนนึงครับแหมคนเดียวน่าจะสู้ไม่ไหวต้องใช้พลังสองคนครับ ถ่ายทอดวรยุทธ์นะครับ โอ้ถ่ายทอดลมปราณครับ ดูว่าจะสู้ยังไงครับนี่ครับ มาครับ พร้อมครับ พร้อมแล้วเข้าสู้ครับ จังหวะนี้พุ่งเข้าไปครับ อืม take ลงไปครับ จับ takedown ลงไปบนพื้นครับแหม่เรียบร้อยครับ โอ้หมดกันครับพลังลมปราณที่สั่งสมมา มาดูคนนี้ครับ อันนี้วิชาอะไรครับ อือหือโอ้ใช้วิชาตะโกนเข้าใส่ครับ สิงโตคำรามครับ มาดูว่าของจริงจะเป็นไงครับ อือหือนี่ฮะ นี่ออก National Geographic ด้วยเหรอครับ โอ้ครับ แล้วดูครับ พยายามใช้กับคนทั่วไปครับ อือหือเป็นไงครับ ได้ไหมครับ รู้สึกไหมฮะ อ่า พ่อหนุ่มน่าจะบอกว่า อ่า ไม่พรื้อ ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะ อืม ยังไงครับ เป็นอะไรไหมครับ อ้าว มันเชือนแล้วครับ เชือน เชือนนี่ไม่ใช่คนโดนเชือนฮะ อาจารย์น่าจะเชือนครับ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับ โอ้โห อ่ะ เรามาดูวิชานี้ครับ อ่า นี่ครับ มีการดึงพลังนะจากวัฏจักรนะครับ ดึงพลังจากธรรมชาตินะครับ เข้ามาครับ เก็บพลังธรรมชาติแล้ว นี่ครับ ยิงใส่คู่ต่อสู้ครับ โอ้โหครับ ถึงกับลงไปชักดิ้นชักงอครับ โอ้โหครับ แหม ตั้งคุ้มบนพื้นเลยครับ แล้วดูครับ อือหือ อ่ะ แล้วมาดูครับ ว่าเวลาจริงๆมันเป็นยังไงครับ ดูครับ พุ่งเข้าใส่เรียบร้อยครับ เอาผางเขาให้ครับ โอ้ ผางเดียวครับ อือหือ จมูกหักเลยหรือเปล่าครับ เอา ยังไงครับ เอา เพิ่งจะมาชักครับ โอ้ แต่มัน มัน มันสายเสียแล้วครับ โอ้โห อ่ะ มาดูเจ้านี้ดีกว่าครับ อ้าว คนเดิมครับ นี่ครับ คนนี้ครับ นี่ครับ เราใช้มือปัดครับ โอ้ ถึงกับหมดสติครับ โอ้ แค่ใช้มือปัดเท่านั้นครับ มาดูครับ อือหือ ฟันไม่ถูกครับ เอาละครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ อือหือ จับมาครับ เกี่ยวมาแล้วก็ล้มลงไปอย่างง่ายๆครับ แหม อ่า แล้วก็นี่มีผู้ชมนะ มาท้าจริงๆครับ แหมว่าของจริงจะเป็นยังไงครับดูครับ อืม อ่ะ รู้สึกไหมครับ ยังไม่รู้สึกครับ อืม พยายามจะถ่ายพลังเข้าไปให้รู้สึกครับ รู้สึกไหมครับ อืม ยังไม่รู้สึกครับ อ่ะ อีกคนคนที่สองครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ nothing happen ครับ แหม แล้วมาดูครับ กลายเป็นว่าผู้ชมนี้ตั้งข้อสงสัยครับ ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือเปล่าครับ หรือเป็นแค่โชว์ปาหีขึ้นมาครับ อะไรแบบนี้ครับ อือหือ นี่ครับ อ่าฮะ เอาละครับ มาครับ ลองอีกครั้งครับ ยังไงครับ อ่า ไม่ได้ครับ มาครับ นี่ผลักครับ เอาลองผลักจริงๆครับ ผลักจริงๆปัดไม่ได้ครับ ผลักครับ แล้วปัดก็ไม่ได้เหมือนกัน ผลักปัดไม่ได้ ยังไงครับ โอ้